สวัสดีครับ วันนี้ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Frank PE นะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนโหลดเกม Surgeon Simulator กันนะครับ ก็เกมนี้ครับเป็นเกมจำลองแพทย์บนมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดบนมือถือแล้วกันนะครับ นี่ก็บนมือถือแล้วล่ะ ก็ไฟล์ที่เราจะจะช่วยจะดาวน์โหลดนะฮะ ก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่เวอร์ชัน วี หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ โหลดตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วคุณโหลดเสร็จแล้ว ก็ไป E S File Explorer นะครับ เข้าไปเลย ก็ไปหาไฟล์ที่คุณ <coughs> บันทึกเกมไว้นะครับ ที่คุณดาวน์โหลดเสร็จไว้แล้วคุณบันทึกไว้ไหนฮะ ไปหานะฮะ ก็ผมนะครับเก็บไว้ตรง เอส ดี card แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ นี่การแตกไฟล์นะครับ ก็ให้คุณนะฮะคลิกแช่ไว้นะครับ ก็เพิ่มเติม แล้วกดแตกไฟล์ แตกไฟล์ไปเลยนะฮะ มันแตกไปกดต่อไปกดตกลงไปนะครับ ผมกดแล้วเอ้ยผมแตกไฟล์ไปแล้วนี่จะได้เมื่อคุณแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ไฟล์นี้มา นี่เห็นไหมไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็ให้คนเข้าไปนะครับ ก็ให้คนที่แช่ไว้อีกนะครับ เพื่อจะย้ายข้อมูลตรงนี้ไปตรง Android นะครับ ก็กดตัดนี่ตรงนี้เห็นไหมกดตัดนะครับ ทีนี้ก็ไปตรง Android ตรงนี้ไปตรงในเครื่องนะครับไปตรงในเครื่องแล้วก็ไปตรง Android นะครับนี่ Android obb นะฮะแล้วกดวางไปเลยนะครับ แล้วก็รอ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมเก่าแล้วนะฮะ ก็จะมาสอนโหลดกัน อืม สอนลงเกมเก่าเนาะ ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็ทีนี้ ทีนี้ก็ให้คุณนะครับไปทำการติดตั้ง ติดตั้งตัวเกมไว้นะครับ นี่นะครับ กดไปเลย กดติดตั้ง กดติดตั้งไปเลย แล้วก็แล้วก็รอครับ มา รอรอ รอ รอไป รอ อย่านานนะพี่นะ มาเสร็จแล้วปรากฏเปิด นี่เห็นไหมเปิดนี่เปิดไปเลยต้องจะบอกใหม่วะเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วเข้ามาแล้ว แจ้งเตือนใหม่อ่านี่นะครับเล่นได้นะครับนะฮะนะครับอย่าเราเราอย่าไปเชื่อมต่อ นี่ นี่ มาแล้ว นะครับแล้วก็รอไปเดี๋ยวลองเล่นสักด่านหนึ่งพออืม เดี๋ยวทุบกระดูกข้างเทงให้ดู อ่า นี่ผมผมเล่นมานานนะแต่ว่าตอนนั้นอ่าโทรศัพท์โหลดไม่ได้มีปัญหาเป็นอะไรไม่รู้ นะครับ เสียงดังเว้ยลดเสียง ดังไปแล้วเปล่าวะ ทุย อย่าเพิ่งย้ายฮะ น่าแล้วก็รอ ซิง เกตเกตช่วยคอมพิวเตอร์ นี่นะมันก็จะสอนเล่นนะฮะก็ให้คุณ วางนิ้วสองนิ้วไปนะฮะแล้วก็ลากไปไหนก็ได้ วางปุ๊บน่านี่กระดูก ใส่อืมลากอ่ะตามเข้าไปตามเขา ซ้ายลากขวาอ่ามีค้อนอ่ะค้อน มา เนี่ยเมื่อคุณจะ กดเอาอีกนิดนึงครับดึงเป้าหมายปุ๊บน่าถือค้อนด้วย ทุบไม่เอ้ยเอ้ย เราผมบอกนะครับว่าเกมนี้ฮะเป็นเกมที่สนุกมากเลยฮะเอาไว้ ระบายนะฮะเครียดให้เพื่อนอีกนี่เราเครียดเครียด โยนทิ้งไป ออกมาควันออกมาปึ๊บ กระดูกออกไปไส้ออกมา ไส้มาวางมาเลย ทีนี้ก็จะให้เราอ่ะเขียนชื่อลงไปเดี๋ยวเล็งเป้าหมาย เขียนว่า เขียนว่านี่ไม่ลายเซ็นสวยป่ะ นะฮะเมื่อคุณปล่อยปากกาปุ๊บมันก็จะ เซ็นเซ็นชื่อให้เรา นะครับนี่ชื่อผมนี่เสร็จแล้ว ทิ้งไว้ เอา ทิ้งไว้เถอะ เสร็จแล้วครับ แล้วไงต่อ แท็บแท็บนะบันทึกแล้ว นี่คือลายเซ็นของผม เมื่อกี้เตือนแล้ววะ แล้วก็รอไป ก็ แค่นี้แหละครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ